ชัดเจนแม่นยำต้องทีเด็ด3เซียนเท่านั้นกูรูทั้ง3คนมารวมตัวกันเรียบร้อยครับ คัดบอลเต็งบอลเน้นให้สมาชิกทุกวันอย่างแน่นอน ทีเด็ด3เซียนวันนี้มีข่าวดีมาบอกครับตอนนี้ท่านใดที่สนใจที่จะสมัครสมาชิก รายเดือนเราก็มีส่วนลดให้นะครับรวมถึงรายปีและตลอดชีพนะครับจะได้รับเสื้อกันแบบฟรีๆด้วยนะครับมูลค่า590 บาทเอาไปใส่กันได้เลยครับและสำคัญก็คือสามารถสั่งสกรีนเบอร์และชื่อได้ด้วยนะครับยังไงก็ใครสนใจครับคลิกลิงก์ด้านล่างสมัครได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ วิเคราะห์ฟุตบอลเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้มีพรีเมียร์ลีก4คู่นะครับวันพุธที่15ธันวาคมนะครับมี4คู่นะครับพรีเมียร์ลีกของเรา ก็ ไปแบบเร็วๆนะครับแล้วก็ จะไม่พูดเยอะแล้วกันเนาะเอาเนื้อเอาเน้นๆแล้วกันนะครับ ใครที่สนใจตัวเต็งตัวเน้นของผมนะครับก็สามารถไปสมัคร VIP ได้นะครับ เมื่อวานผมให้ไปที่แอสตันวิลล่าก็ต้องบอกว่าอิ่มหนำสำราญนะสมาชิกนะครับใครอยากบวกก็ไปลุยกันในกลุ่ม VIP นะครับ มาเริ่มกันเลยครับคู่แรกไบรตันกับวูฟแฮมตันนะครับ คู่นี้ผมชอบวูฟแฮมตันมากกว่า เพราะว่าอะไรนะครับถ้าเราเปรียบเทียบง่ายๆนะเวลาเจอทีมใหญ่ นะครับวูฟมันสู้กับทีมใหญ่ได้แล้วก็ช่วงหลังสังเกตไหมว่า ดูแล้วเสียประตูยากมากเกมรับเหนียวแน่นขันกันแน่นมากนะครับคู่แข่งเจาะยากมากๆนัดที่แล้วใครยังจำกันได้เจอแมนซิตี้ นี่มันเหลือ10คนนะมันยังเอาอยู่มันยังต้านไหวอ่ะมันยังเสียแค่ลูกเดียวอ่ะแล้ววันนี้มาเจอกับไบรตันซึ่งเกมรับภาพรวมมันก็ ไม่ใช่ว่าจะดี นะครับก็ไม่ใช่ว่าจะดีด้วยนะครับ ผมมองว่าคู่นี้โอกาสจบเสมอสูงมาก แต่ผมคิดว่าถ้าจะมีทีมชนะยังคงเป็นวูฟแฮมตันนะครับ คู่ที่2พาเลซกับเซาท์แฮมตัน นะครับคู่นี้ผมชอบคริสตัลพาเลซนะครับเหตุผล ก็ดูจากนัดล่าสุดนะครับนะบอลของพาเลซอันตรายมากๆนะบอลของ บิ๊กปัตพาติกเวล่านะครับซึ่งผมมองว่าทรงดีจริงๆนะครับจังหวะโต้กลับนะครับน่ากลัวมากๆนะแล้ววันนี้มาเจอกับเซาท์แฮมตันซึ่งเป็นทีมที่ยิงน้อยอันดับแรกและอันดับที่2คือเป็นทีมที่เสียประตูทุกเกมอยู่เหมือนกันพูดง่ายคือเกมรับไม่ดีเอาซะเลยนะครับวันนี้ต้องไปเยือนพาเลซไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมเลือกพาเลซนะครับ วันนี้ถ้าเกิดว่าไม่เลือกพาเลซพวกคุณจะเสียใจนะครับ คู่ที่3เบอร์ลี่วัตฟอร์ดคู่นี้ผมชอบเจ้าถิ่นเบอร์ลี่นะเพราะว่าผมมองในเรื่องของทรงบอลช่วงหลังเบอร์ลี่มันเหนียวแน่นขึ้นนะครับ เสียประตูยากมากๆคิดดูนะนัดที่แล้วเวสต์แฮมไปเยือนมันยังเจาะมันไม่เข้าเลยนะครับ แล้ววัตฟอร์ดประสิทธิภาพเกมรุกมันก็ไม่ใช่ว่าจะดีขนาดนั้น อยู่ที่ว่าเบอร์ลี่ครับมันจะเปลี่ยนรูปแบบวิธีการเล่นหรือเปล่าแต่ถ้าเล่นแบบเดิมเบอร์ลี่ไม่แพ้และผมมองว่ามีสิทธิ์ที่จะเก็บ3คะแนนได้ในเกมนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเกมรับวัตฟอร์ดไม่ดีเอาซะเลยนะครับ คู่ที่4ครับอาร์เซนอลเวสต์แฮมคู่นี้ผมขออยู่ฝั่งทีมเยือนเวสต์แฮมแล้วกันนะคือเข้าใจว่าสถิตินะครับของอาร์เซนอลเกมบ้านมันดีก็จริงอันนี้ไม่เถียงนะครับอันนี้ไม่เถียงแต่เวสต์แฮมเองก็เป็นทีมที่เหนียวแน่นนะครับแล้วก็เสียประตูยากแล้วการที่ต้องบุกไปเยือนอาร์เซนอลพวกเขารู้ตัวดีว่าจะพลาดไม่ได้นะครับผมเลยมองว่าคู่นี้โอกาสจบเสมอสูงมากแนะนำให้ลองในราคาครึ่งลูกนะครับแนะนำนะคู่นี้ลองในราคาครึ่งลูกผมมองว่ามีสิทธิ์เลยครับที่จะกินเต็มนะครับในคู่นี้นะเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ4คู่ไปแบบเรียบง่ายครับสบายๆเจาะเอาแต่เนื้อมาให้แล้วนะครับนะไม่อยากจะมีเหตุผลอะไรมันเยอะหรอกเหตุผลเยอะบางทีแม่งก็ไม่ถูกนึกออกไหม <laughs> เอาสรุปกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับคู่แรก ให้เชียร์ไปที่วูฟแฮมตันนะครับไบรตันกับวูฟเลือกวูฟแฮมตันนะคู่ที่2คริสตัลพาเลซกับเซาท์แฮมตัน นะครับเลือกไปที่คริสตัลพาเลซนะครับอย่าลืมนะ ถ้าคุณไม่เชียร์พาเลซวันนี้คุณจะเสียใจนะครับคู่ที่3เบอร์ลี่กับวัตฟอร์ดเชียร์เบอร์ลี่นะครับวันนี้เช่นเดียวกันครับเบอร์ลี่ไม่เชียร์จะเสียใจนะครับและคู่สุดท้ายครับอาร์เซนอลกับเวสต์แฮมผมยังอยากอยู่ ลองไปที่เวสต์แฮมในราคาครึ่งลูกนะเน้นย้ำกันอีกสักครั้งว่าครึ่งลูกนะครับ ถูกอกถูกใจกันไหมคอมเมนต์คุยกันด้านล่างนะครับเดี๋ยวตามมาอ่านทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้หยิบมาฝากเพียงเท่านี้ครับโชคดีทุกท่านครับเฮงๆรวยๆครับอย่าลืมนะใครสนใจทีเด็ด VIP ตัวเต็งตัวเน้นของผม คลิกลิงก์ด้านล่างไปสมัครกันได้นะครับ ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ